สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Casual Warframe แล้วครั้งนี้ผมจะมาโชว์ build Twin Grakatas ให้ให้ดูกันนะครับ ผมว่าผมตอนผมใช้กับไอ้เจ้าเจ้า Treasurer ยังไง แล้วก็อย่างเริ่มแรกครับไปดูที่ Market กันก่อน ว่า Twin Grakatas ก่อนจะเริ่มทำ Twin Grakatas เราต้องมี Grakata ธรรมดาก่อนนะครับผมซึ่งมันก็นี่ มันก็เริ่มจาก มันก็ไม่มีมามีมัน Mastery Rank ห้านั้นก็อย่างน้อยก็ต้องใครที่อยากได้ Mastery Rank ก็ต้องใช้มันนี่ก็คือ build ตามนี้นะครับ requirement ในการสร้างมันใช้ตามนี้นะครับผมที่ผมโชว์ให้ดูเลยเอาละแต่อาวุธ Twin Grakatas นี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สาม วันเพราะหนึ่งคุณต้องใช้อย่างน้อย สอง อันในการสร้าง สร้างทีนี้บิวก็ประมาณนี้นะครับ accuracy ก็อยู่ประมาณนี้ maximum ammo หนึ่งพันสองร้อย crit ยี่สิบห้า multiply สองจุดเจ็ด status กับ projectile ครับ ปืนนี้ projectile และและก็เรียกได้ว่าบิวจัดได้เลยว่าเป็น hybrid build ได้สบาย ยังไม่รวมกับว่า multi shot mod ทั้งสองอันที่อยู่ในในที่สามารถสำหรับพวกปืนพกนะครับผมแล้วก็ถึงแม้มันจะยิงเป็น projectile แต่ว่าไอ้ปืนกระบอกนี้ fire rate ยี่สิบยี่สิบ นี่ถือว่ายิงแหลกเลยนะครับผม ก็ส่วนแต่เมื่อหลังจากรอ สอง วันในการสร้างถือ Grakata มา สอง กระบอกแล้ว มันก็จะมาอยู่เลยที่บิวที่ต้องบิวมัน สอง อันเข้าไปแล้วใช้ใช้ Oracle Cell ประกอบขึ้นมาผมลืมโชว์นี่ ผมลืมโชว์บิวให้ดู แต่ทีนี้เรามาดูไม่ใช่โชว์ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง โอเค เราไป Simulacrum กันเลย เพื่อโชว์บิวที่ผมจะจัด บิวที่ผมใช้จะมี สาม อันหลักๆไว้ใช้ แล้วผมก็มักจะลืมเปลี่ยนเสมอ ไปหา Simulacrum นั่นในนี่นะครับผม ก็ก่อนที่ก่อนที่จะเข้าไปที่ห้อง Simulacrum Simulacrum Room ได้ก็ต้องซื้อกุญแจจาก Simulacrum ก่อนนะครับผม ซึ่งก็คือการจับทำ cap Simulacrum Capture เนี่ยแหละไปเรื่อยๆจนได้ point พอแล้วก็อ่าโอเคเข้าไปกันเลย โอเค เรามาอยู่ในห้อง Simulacrum Room แล้ว ทีนี้เรามาดู build กันเลย Twin Grakatas ครับผม ผมมี สาม build นะครับ ก็คือ Casual High Level แล้วก็ Coin Hunt นะครับผม ซึ่ง build ที่ใช้ก็มีนี่ Speed Reload Stunning Speed สำหรับ Reload Speed กับ Status แล้วก็ Multi Diffusion สำหรับ Multi Shot Hornet Strike Bot Damage Little Torrent for Fire Fire Rate แล้วก็ Multi Shot แล้วก็แน่นอน Crit Mod ทั้ง สอง อัน Crystal Gambit แล้วก็ Target Cracker นะครับผม ถ้าส่วน Element อันนี้ผมใส่เป็น อันนี้ผมไปเปลี่ยนนี่นิดนึงผม แล้วก็แน่นอน Pistol Ammo Mutation ต้องใช้ ซึ่งผมก็ได้รับ C สี่ผมใช้ ห้า ห้า Forma สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้เพื่อให้มันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ก็อย่างแรกเราไปดูที่ build High อันนี้ก็มี High Level เนี่ยนะโอเค สามบิวซึ่งครับผมผมจะไปเปลี่ยน Casual ไปเป็นไอ้นี่แล้วเพราะผมขี้เกียจเปลี่ยนโอเคผมก็เปลี่ยนเป็นนี่ทีนี้มันก็จะเป็น Corrosive นี่เป็นแบบ Casual ที่ใช้ตาม Star Shard ทั่วไปส่วน High Level แน่นอนจะเปลี่ยนเป็นเป็น Viral ซึ่งเป็น Frostbite กับ Pistol Pestilence และ Coil Hunt หรือคือ Granum Crown ไม่ใช่ผมจะใช้เป็นเป็น Magnetic ถามว่าทำไมต้องเป็น Magnetic เพราะว่า Treasurer ไอ้ตาลุงถือแคปซูลใส่ไอ้ฝาท่อ ไอ้เหรียญฝาท่อ ชิวมันอึดมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค เริ่มจาก โอเค มี Bombard พอแล้ว ทีนี้เรามาไอ้ Treasure Treasurer ตัวปัญหา อ่า อยู่ไหน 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 เออโอเค อ่า นี่ไง เอามาตัวเดียวพอ เลเวลหนึ่งร้อยสิบห้า จัดไป จะให้ให้ดูกันไปเลยว่าไอ้แบบ ไอ้บิวนี้ จัดการเกราะมันได้เร็วแค่ไหน อ่า Treasurer พร้อมโดนยิงได้ยังลุง เลเวลร้อยสิบห้า และนี่คือไม่เนี่ยผมไม่คิดว่าใครจะเจอเลเวลขนาดนี้น่าจะเล่น Steel Path นะครับ และนี่สาม mag เกลี้ยง โอเค และทีนี้ก็พอกรีชิวเกลี้ยงกับแบม ยิงกันเดี้ยง โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาโชว์มาดู บิวที่สองของผมกัน High Level ซึ่งก็คือเป็นไม่นี่ Viral อ่ะเดี๋ยวเป็น Casual ดีกว่าดีกว่า มาดูกันว่า Twin Grakatas สามารถลบกรอบ Bombard ได้เร็วแค่ไหน แคบ แม็กเดี่ยว ร้อยยี่สิบแม็กแต่นั่นคือกดหมดแม็กเลยนะครับผม แทบเกลี้ยงนะครับผม แล้วอย่างที่เห็น Twin Grakatas กระสุนมันผ่านเร็วมากกันนะถึงถึงต้องละถ้าแนะนำให้เอา Carrier กับ Ammo Mutation ไว้ใช้นะครับผม ทีนี้โอเค มาดู High Level กันเลย ซึ่งเป็น Element โปรดของใครหลายคน Viral Up ผิดกรอกอ่ะและปล่อย Slash Proc จัดการอาบรเดี่ยง มีธนูปักคอกันไม่เป็นไรครับนี่แป๊บเดียวเออโหลดเสร็จตายพอดีนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเลาะมา ลองเลยมาดูนี่โอเค ทีนี้ก็ เปลี่ยนไปเป็น Coil Hunt แล้วมาลองดูกับ Treasurer Level ที่จะเจอได้ใน Star Chart กันดูนะครับผมเอาสักประมาณเนิม สี่เอ้ยไม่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 ใช่ไม่ใช่ สี่สิบเออสักสี่สิบแล้วกันเวลาเลเวลประมาณนี้กำลังโอเค น่าจะเจอแถวเนปจูนไม่กับพลูโตประมาณสี่สี่สิบนะครับโอเค มา โอเคมาลุง หนึ่งแม็ก และก็จบด้วยธนู เดี่ยง <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจโอเค ทีนี้ นะครับผม Twin Grakatas อย่างที่เห็น ปืนมันยิงปรืดแป๊บเดียวกระสุนเกลี้ยง Ammo Inefficient สุดๆ และ Carrier มันช่วยเพิ่มกระ Ammo Reserve ให้ด้วยนะครับผมว่าจะมีกระสุนเก็บในคลังเท่าไหร่นี่ปรืดเกลี้ยง ยิงแป๊บเดียวกระสุนเกลี้ยง นะครับ แบบ มันมันผลาญมันเอาปืน secondary ผลาญกระสุนที่แบบสุดๆจริงๆ และนี่บวก fire rate เพิ่มเข้าไปอีกจากไอไอ แบบไอ Lethal Torrent นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปโชว์ โชว์ให้ดูกันนะครับว่า Twin Grakatas นี้ลงในสนามจริงเป็นไง โดยผมเชื่อว่า setup นี้ Clams approve แน่นอน Clam ยินดีเห็นด้วยแน่นอน โอเค ไปดูการสาธิตกันในสนามจริงกันเลย ก็ไปกันที่พลูโตพลูโตแล้วกันนะง่ายดี ฮะ นี่พลูโตนี่เป็นที่ที่พวก Corpus level สูงที่สุดนะครับผมใน Star Chart
We received intel.
โอเค
Somebody vital to enemy operations is here.
อ่ะอาร์ Iron Skin
Find them and capture them.
มา มาดูกัน
We'll put an end to this Corpus greed.
ฮะ ก็จะอาไปหัวปรีบไอหัวหัวปีบ เปรี้ยงเอากล้องเปรี้ยง แป๊บเดียวตายกระสุนไม่ต้องหมดแม็กด้วยซ้ำ และอันนี้ผมแก้ไม่ได้สักทีผมมีมักมีปัญหาที่ว่าผมกด reload ไม่จำเป็นแต่เอาเถอะ
Target.
อ้าว เจอครับเจอเป้า
Capture them quickly before they escape.
หมายแล้วป รืดเกลี้ยง ชิวเกลี้ยงอ้าว โดรนพังแล้วมันสร้างสบู่ฟองไม่ได้แล้วสบู่ไม่
Capture target has vital information that we will need to extract.
ได้ Nullifier อ้าว มาให้จับซะดีๆ
We need our subject brought back.
โอ เค
Excellent work.
ฮะ
We'll interrogate the captive back at base.
เปรี้ยงเนี่ยเรียบร้อย
Your part is done here, Tenno.
Nullifier เดี่ยง ที่นี่เดี๋ยวผมก็ว่าจะวิ่งค่อยๆวิ่งไปอย่างช้าๆนะครับผมแล้วค่อยรอไอ้เจ้า Treasurer มัน spawn เพราะ tile set นี้นะครับผมต้องเป็น tile set แบบนี้เท่านั้นนะครับที่จะมีพวก Treasurer spawn ทีนี้ก็ ให้ตายสิกระสุนจะหมดเรื่อย แทบเกลี้ยงเอาไงไม่ได้ก็นี่มาแล้ว
Your crowns are safe in my grasp.
อ้า spawn แล้ว
Oh, oh,
มานี่เลยลุงเอาเหรียญมา เอ๊ะ เอ๊ะ เรียบเรียบร้อย ทีหลังอย่าวิ่งเป็นเส้นตรงมันเล็งง่าย อืมกับดักอ่า นี่แกรนอมคราว ได้มาแล้วโอเคไปกันดีกว่า <laughs> อันนี้แหละครับผม แน่เรียบร้อยการสาธิต Twin Grakatas ชื่อแนงที่บอกคแลมต้องดีใจแน่นอนนะครับผมนี่ก็เป็น setup Twin Grakatas ที่ผมใช้มาตลอดเป็น secondary weapon ที่ผมตอนนี้ใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับผม ก็ยังหาอะไรมาแทนที่มันไม่ได้แต่เดี๋ยวคงได้มันนะครับผมทีนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในบิวหน้านะครับผมสสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ